มา ถึงเวลาแล้วสำหรับคอนชู นี่ มีหลายร่างด้วย อย่างเท่เลย มาลองดู skin เขาเกตกับสคอน ก็สวยแหละ เอามาก็ได้ ไม่เอามาก็ไม่เป็นไร ไป เปิดเลย มากล่องแรก ก็มาเกลือเลยแม่งเอ้ย ซันสปอร์ต ต่อ โอ้ยเอามา เออ สวยเยอะ ก็ได้ก็ได้ ให้อภัย สวย นี่ไงบอกว่าอยาก บอกว่าสวยปุ๊บเอามาได้เลย เขาเกตไม่เอามาไม่เป็นไรนะ ไม่ได้อยากแต่ นี่ไง ไม่เหมา ไม่ได้เหมา สวยงาม